ล่าสุดคือ เหมือนจะ4โลนะ 4โลจริงด้วย ไป14ไม่มา ย้ายที่ดีกว่า เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีแสงบนหัว นี่มา เป็น24ยังไม่มา เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่กาลาเกอร์ใช่ไหมบูเบอรีน24แล้วนะ34ไม่มา44ยังไม่มาเริ่มเลิกละเริ่มเลิกละ เฮ้ย2ตัวเลยเหรอ44นะ54มายังยังไม่มา64ก็ยังไม่มา74ลันนะ โอเคมาเจอพิตตี้กัน ทีละใบไหม75 76ยังไม่มา77ยังไม่มา78มาแล้ว ไม่มีการันตีวะ มาโอ้สวย ไม่หลุดเลทอีกแล้วงั้นนี่ต่อ ล่าสุดคือ โอ้ครั้งเดียวไม่มีสแต็กไว้เลยนะเนี่ย กดได้กี่ครั้ง น่าจะประมาณ150โลเนอะ อ่ะ10 20 30ไม่มาเลยไม่มีมาต่อเลย40 50แล้วนะ ไม่มา เฮ้ยกดผิด60มันเริ่มพิตตี้เท่าไหร่นะถ้าเป็นไลโคนจำไม่ได้แล้วอันนี้70ละ มาแล้ว มันจะพิตตี้น้อยกว่าตู้ตัวละครฝึกไหมนะถ้าจำไม่ผิด1 61 62 63 64 65 66 67โอ้ไม่หลุดเลทเลยโชคดีสบายละเบิ้ลไหมไม่เบิ้ล เหลือ จาก 30,000 เหลือ 10,000 เดียว มาอัพตัวละครดีกว่า นี่อัพอีพวกนี้ให้เต็มก่อนละกันพวกนี้ไม่เต็มนี่
見てて、私はいつか講談に名を残すから。
แอสตาเมื่อกี้หลุดเลทมา 1 ใช่ไหม
一つ一つの星が奇跡なの。
ต้าเหิงรู้สึกจะได้เต็มแล้ว
昨日を惜しむ必要はない。昨日を惜しむ必要はない。
ได้ตัวนี้มาด้วยเหรอ
僕の願いは
อ๋อกาลาเกอร์มาได้แค่ตัวเดียวด้วยนี่ใช่ไหมไม่ได้ปลด
早く大人になることです。
E อะไรสักอย่างเลยอ่ะเรามาดูตัวนี้กันดีกว่า DX เอาของอย่าง ชิงมานี่ คีเลท 2.9 นี่คีเลท 5.5 คีแดม 12 คีแดม 6 อันนี้เนาะ แล้วก็เสื้อใส่เป็นคีแดมอันนี้ รองเท้าก็ใส่เป็นอันนี้ เอาของอย่างขิงมาให้หมดนี่ปึ๊บปึ๊บ อยู่ไหนอะอยู่นี่ ติดคีเลตคีแดมหมดเลย ถือว่าโชคดีมาก เราก็ใส่ไลท์โคน ปึ๊บ เราจะได้คีแดมเพิ่มอีก36 มันน่าจะมีอัพทีเดียวแบบให้เลเวลตันตาม material ที่ตัวเองมีได้นะต้องมานั่งคอยกดนี้ ไปเต็ม ต่อไปก็อีกควิก ไหนดู stat ภาพรวมก่อนสิ63 กับ 200